สวัสดีครับ ผมนายปรเมศวร์ จริยะยรรยงค์ครับ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการนำเสนอโปรเจกต์ A Development of Web-based Application for Managing ETL ครับ หรือที่เรียกกันว่า Extract Transform Load
ในส่วนของโครงงานนี้ ผู้จัดทำได้ทำการออกแบบและพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันการจัดการกระบวนการ ETL เพื่อให้บริการกระบวนการ ETL ที่สามารถรองรับการทำงานกับระบบคลาวด์ได้หลายผู้ให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถนำมาใช้ซ้ำได้ใหม่ รวมทั้งศึกษาเชิงเปรียบเทียบประสิทธิภาพ และค่าใช้จ่ายของรูปแบบการประมวลผลที่ต่างกันบนระบบให้บริการ ETL เพื่อกำหนดรูปแบบในการประมวลผลที่เหมาะสมในการทำงานและการนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคต โดยโครงงานมีการใช้เทคโนโลยี Containerized เข้ามาช่วยในการรองรับการปรับขนาดและการจัดการระบบอย่างอัตโนมัติ เว็บแอปพลิเคชันมีหน้าที่ในการเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างผู้ใช้งานและระบบ เพื่ออำนวยความสะดวกและลดความซับซ้อนในการจัดการดูแลกระบวนการ ETL ค่ะ ในส่วนของขอบเขตของงานที่ทำ ก็คือการทำเว็บแอปพลิเคชันที่สามารถจัดการฟังก์ชันการทำงาน ETL ได้ โดยติดตั้งบนคลาวด์ ซึ่งมีฟีเจอร์ดังนี้ค่ะ ประกอบไปด้วย Cloud Native Containerized Schema Transform Data Migration และ Web Interface ค่ะ
ในส่วนของ Containerize นะครับ Containerize เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นใน Virtual Machine ครับ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นใน Virtual Machine ก็คือการที่เขาใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองกว่านะครับ ก็คือถ้าสังเกตจากในตัวของ Virtual Machine ครับ เราจะเห็นว่ามี Guest โอ เอส ณ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง Guest โอ เอส เช่น Windows หรือว่า Linux เนี่ยพอเราลงหลาย ๆ เครื่องมันมีทรัพยากรที่เหมือนกันใช่ไหมครับ มันก็ทำให้เราสิ้นเปลืองไปเรื่อย ๆ ดังนั้นจุดเด่นของคอนเทนเนอร์เนี่ยจึงเป็นเรื่องของการที่เราใช้ทรัพยากรน้อยกว่าการทำ วี เอ็ม ครับ โดย Image ของคอนเทนเนอร์เนี่ย เรามาดูคอนเทนเนอร์นะครับ คอนเทนเนอร์เนี่ยก็คือจะรันอยู่บน Host โอ เอส เครื่องเดียวไปเลย แล้วก็จะมีพวกคอนเทนเนอร์ runtime ใช่ไหมครับ แล้วก็เราจะในหนึ่งคอนเทนเนอร์เนี่ย ก็จะมีการรันแอป แล้วก็พวก dependency หรือว่าแพ็กเกจต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับแอปนั้นนะครับ พอเรามาเปรียบเทียบระหว่าง สอง อันแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าในคอนเทนเนอร์เราไม่จำเป็นจะต้องมีการลง โอ เอส แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยคอนเทนเนอร์ก็ถูกเรียกในชื่อทางเทคนิคที่เรียกว่า operating system level virtualization ครับ ก็คือการสร้าง วี เอ็ม ที่ระดับ โอ เอส โดยที่เราไม่ต้องสร้างคอมพิวเตอร์เสมือนมาทั้งตัว ก็ข้อเสียของคอนเทนเนอร์ก็คือความยืดหยุ่นที่น้อยกว่า virtualization แบบเดิมครับ เพราะว่า เราไม่สามารถใช้บน โอ เอส ที่แตกต่างกันระหว่าง Guest กับ Host ได้ครับ ครับ หลังจากที่เรารู้จักอ่าคอนเทนเนอร์ไปแล้วนะครับ ก็คือเราจะมาพูดถึง Amazon อี ซี เอส ครับ Amazon อี ซี เอส เนี่ยก็จะเป็นบริการในการ Orchest- Orchestrate อ่า Container นะครับ ก็คือถ้าพูดถึงคู่เทียบก็คือจะเป็น Kubernetes หรือว่า อี เค เอส ครับ ก็คือแตกต่างกันตรงที่ว่าเจ้า อี ซี เอส เนี่ยครับเขาจะเป็น fully managed by เอ ดับเบิลยู เอส ครับ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องมีการดูแลอะไรมาก แล้วก็เขาค่อนข้างจะลด overhead ในส่วนของการ orchestration ลงไปได้เยอะครับ ถ้าเทียบกับอ่า Kubernetes ก็หลักๆในการทำงานก็คือเจ้า อี ซี เอส เนี่ยครับ ก็จะมีการอ่าสร้าง instance ขึ้นมาครับ อาจจะเป็น Fargate ที่เป็น serverless หรือว่าอาจจะเป็น อี ซี ทู ที่เป็น instance แบบ traditional ครับ เป็น virtual machine แล้วก็จะมีการติดตั้งพวก runtime แล้วก็ runtime พวกนี้ ก็จะทำงานร่วมกับ อี ซี เอส Agent ครับ คอยดูแลเกี่ยวกับ container การ scale การเพิ่มการลด การอ่า revision หรือเปลี่ยน vision เออ version ครับ ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับอ่า Project Overview นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับซอฟต์แวร์แล้วก็ Infra ครับ เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ที่ Support ของโปรเจกต์นี้กันก่อนครับ ณ ขณะนี้นะครับ ฟีเจอร์ที่ Support เนี่ย ในส่วนของอ่า Database ครับ Database เนี่ย เราจะสามารถยังเลือกได้เพียงแค่ Postgres เท่านั้นในฝั่งของ Source แล้วก็ Destination ครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ย เราสามารถที่จะเพิ่มได้ แล้วก็จะมีข้อจำกัดของอ่า Database ที่เราใช้เนี่ย ก็คือต้องเป็น Internet Expose ครับ ก็คือจะมีเป็นต้องสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้โดยตรง ต่อมาก็คือ Transform ครับ Transform ตอนนี้สามารถทำได้เพียงแค่เลือกบางคอลัมน์ที่อยู่ในซอสเนี่ย แล้วก็ย้ายไปยัง Dest ได้ครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะมีการ support ระบบในเรื่องของการเช็ค แล้วก็การสร้างตาราง การสร้าง schema ในตารางปลายทางด้วยครับ จะเป็นการเลือกแล้วก็ generate script มาเพื่อที่จะสร้างอ่า database ในฝั่งของ destination ครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือการ backup แล้วก็ขนาดของไฟล์นะครับ ในส่วนเนี่ยเราก็จะมีการดึงข้อมูลเข้าและออก แล้วก็ backup ทุกอย่างเนี่ยเป็น ซี เอส วี format ครับ ซึ่งในตัว ซี เอส วี format เนี่ยเราไม่ได้มีการทำ encryption หรือว่าการเข้ารหัสนะครับ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเราจะมีการเอาโอนย้ายผ่านอินเทอร์เน็ต หรือว่าเป็น Internet Traverse ครับ แล้วก็ในการอัปโหลดไฟล์เนี่ยก็จะมีการทำเป็น multi-part upload ก็คือแตกไฟล์ย่อยๆก่อนครับ แล้วค่อยอัปโหลด ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของอ่าปัจจัยหลาย ๆ อย่างครับ เช่นอ่า network หรือว่า compute capacity ของตัวระบบครับ ของตัว database เนาะ
ในส่วนถัดมาเป็นภาพรวมของระบบนะคะ โดยในการทำงานของระบบนั้น ผู้ใช้ต้องทำการเข้าสู่ระบบ หรือทำการสมัครสมาชิกเพื่อเข้าใช้งาน เมื่อระบบทำการตรวจสอบว่าผู้ใช้ทำการเข้าสู่ระบบสำเร็จ ผู้ใช้จึงสามารถทำการสร้าง pipeline เพื่อดำเนินกระบวนการ E T L แต่ว่าในการที่จะสร้าง pipeline นั้น ผู้ใช้จำเป็นต้องสร้าง source สำหรับกระบวนการ Extract เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการตรวจสอบและทำการบันทึกข้อมูล โดยหากว่าข้อมูลที่กรอกไปนั้นไม่ถูกต้องหรือสมบูรณ์ ระบบจะแสดงข้อความ Error เพื่อให้ผู้ใช้งานแก้ไขให้ถูกต้อง ในส่วนถัดมาจะต้องทำการสร้าง Destination โดยผู้ใช้งานต้องทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ระบบจะดำเนินการตรวจสอบและบันทึกข้อมูลต่อไป ท้ายที่สุดคือการ Transform เพื่อจัดการรูปแบบของการจัดเก็บข้อมูล โดยเมื่อทำการสร้างเรียบร้อยแล้ว จึงสามารถสร้าง Pipeline ได้สำเร็จ ผ่านการเลือก Source Destination และ Transform ที่ถูกสร้างไว้ค่ะ
ครับ ในส่วนการทำงานที่เป็นส่วนของระบบ E T L นะครับ ก็จะมีการเช็คข้อมูลที่อยู่ใน source ก่อนนะครับ ก็จะเช็คว่า destination table เนี่ยเรามี destination table ที่สามารถใช้ร่วมกับ source ได้หรือยัง ถ้ายังไม่มีครับ เราก็จะทำการสร้าง destination table ขึ้นมาครับ พอเรามี table เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะทำการ execute ซึ่งการ execute เนี่ยก็จะประกอบประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอนนะครับ ก็คือ export upload แล้วก็ import ครับ ก็มาดูก่อนครับ ในส่วนของ export กับ transform นะครับ เราจะมีการ export ด้วยคำสั่งที่เป็น copy ซึ่งอาจจะสงสัยว่าเราจะดึง schema หรือว่า database เนี่ยจาก source ไป dest ยังไง ก็เราจะใช้วิธีการเป็นการ copy แล้วก็ select เฉพาะ view ที่เราต้องการเนี่ยมาครับ แล้วก็ export ออกมาเป็นตัว C S V แล้วก็จะมีการอัปโหลดไฟล์ขึ้น เอส สาม แล้วก็เอา C S V นั้นนะครับ import เข้าสู่ตัว destination database ครับ
ค่ะ ในส่วนถัดมาจะพูดถึงเกี่ยวกับการออกแบบระบบในหน้านี้คือ Tech Stack คร่าวๆนะคะ ในส่วนของ Front End เราใช้เป็น JavaScript Framework ได้แก่ Vue.js และ Nuxt.js โดยจะทำหน้าที่เป็น User Interface เพื่อใช้ในการติดต่อระหว่างผู้ใช้งานและระบบผ่าน REST A P I และ Web Server ในการ Deploy ในส่วนของ Front End จะทำผ่านการ build static file และ upload ขึ้น เอส สาม เพื่อ host static website และกระจายคอนเทนต์ผ่าน CloudFront ค่ะ ในส่วนของ Backend จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วน คือ Python Application Backend และ Web Server โดยทั้งสองส่วนนี้จะอยู่ในรูปแบบรูปแบบของ Container ซึ่งจะมี ดับเบิลยู เอช จี ไอ ทำหน้าที่ในการเป็นส่วนประสานระหว่าง Nginx Web Server และ Python Application โดยเมื่อ Web Server ได้ได้รับการติดต่อจาก Frontend มายัง Nginx ซึ่งทำหน้าที่เป็น Reverse Proxy เพื่อส่งคำสั่งเพื่อส่งต่อคำสั่งไปยัง ดับเบิลยู เอช จี ไอ Server หรือว่า Unicorn นะคะ หลังจากนั้น Unicorn จึงทำการติดต่อกับ Python Application Backend เพื่อทำงานตามคำสั่งและส่งข้อมูลกลับผ่าน Unicorn และ Nginx ในส่วนของ Python Application Backend เป็น Django REST Framework ที่ให้บริการ REST เอ พี ไอ โดยมีการ Containerize โดยใช้ Image Python Alpine เพื่อให้มีขนาดที่เล็กที่สุดและทำการติดตั้งแพ็กเกจต่างๆ และ Django ในส่วนสุดท้ายคือฐานข้อมูลและ File System โดยในส่วนของฐานข้อมูลจะแบ่งเป็น PostgreSQL สำหรับจัดเก็บ Structural Data และ DynamoDB สำหรับ Semi-Structural Data โดย PostgreSQL จะติดต่อกับแอปพลิเคชันผ่านแพ็กเกจ เอ ดับเบิลยู เอส psycopg สอง สำหรับ Amazon Linux สอง เนี่ยจะใช้ Software Development Kit ของ เอ ดับเบิลยู เอส สำหรับ Python Boto สาม เพื่อใช้ในการติดต่อกับ DynamoDB และ File System สำหรับ Mount กับ Instance สำหรับเก็บข้อมูลค่ะ
ครับ ในส่วนของ Infrastructure นะครับ ก็จะมีการแบ่งออกเป็น สาม ส่วนก็คือ Front End Back End แล้วก็ Database ครับ ก็ในการออกแบบเนี่ยเราก็จะเน้นไปทางด้านการสร้างระบบแบบ Multi A Z นะครับ ก็คือเราจะสร้างคุณสมบัติ High Availability ให้กับระบบครับ โดยเราจะมีรายละเอียดดังนี้ครับ ในส่วนของ Front End นะครับ Front End เนี่ยเราก็จะทำการ host ตัว static file ที่ได้จาก Front End เนี่ยอยู่บน เอส สาม Bucket ครับ แล้วก็จะมีการทำ Content Delivery Network ผ่านทาง CloudFront ซึ่งเจ้า CloudFront เนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการกระจายคอนเทนต์ไปยังตาม Edge Location ของ เอ ดับเบิลยู เอส ครับ ก็ CloudFront เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลด latency ในการโหลดครับ เนื่องจากข้อมูลเนี่ยก็จะไปอยู่ใน Edge Location ซึ่งใกล้กับ User มากขึ้นครับ ครับ ในส่วนต่อมาคือการจำลอง private network บน เอ ดับเบิลยู เอส Cloud นะครับ หรือเรียกว่า วี พี ซี ก็เราจะมีการสร้างเครือข่ายเนี่ยบน region ที่เรียกว่า North Virginia หรือว่า ยู เอส East วัน ครับ ซึ่งเราจะมีการแบ่ง CIDR block ของ วี พี ซี เนี่ยเป็น สิบจุดหนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ สแลช สิบหก ครับ อ่า แล้วก็จะมีการแบ่ง subnet ออกเป็น สี่ subnet ซึ่ง สี่ subnet เนี่ยก็จะกระจายอยู่บน สอง availability zone ก็คือ ยู เอส East วัน เอ แล้วก็ ยู เอส East วัน บี ครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยจะไหลตามทางนี้ครับ ก็คือข้อมูลที่มาจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเข้ามาผ่านทาง Internet Gateway ครับ แล้วก็จะเข้าไปสู่ Public Subnet ครับ ส่วนข้อมูลที่อยู่ใน Private Subnet เนี่ยก็จะต้องคุยกันผ่าน เน็ต หรือว่าผ่านทาง Public Subnet เท่านั้นครับ ไม่สามารถเชื่อมต่อโดยตรงผ่านอินเทอร์เน็ตได้ ส่วนต่อมานะครับ ส่วนต่อมาก็คือส่วนที่เราใช้ทำ Backend ครับ ในส่วนของ Backend เนี่ยเราจะมีการติดตั้งระบบอยู่ในรูปแบบของ Containerized Service นะครับ ซึ่งในโครงงานนี้เราก็จะได้เลือกใช้เป็น อี ซี เอส ในการ Orchestrate Container ครับ ก็ในส่วนของฐานข้อมูลแล้วก็การเก็บข้อมูลเนี่ยเราก็จะเลือกใช้เป็น อาร์ ดี เอส ซึ่ง อาร์ ดี เอส เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Multi A Z ครับ ซึ่งก็จะมีเป็น อ่า main แล้วก็ slave database โดย สอง ตัวเนี้ยจะมีการทำงานเป็น อ่า async ครับ เป็น replication เป็นระยะ แล้วก็จะทำหน้าที่เป็น hot standby ครับ สมมุติเครื่องที่เป็น main ล่มไปก็จะย้ายไปเป็นตัวที่เป็น slave โดยอัตโนมัติครับ ส่วนต่อมาก็คือ E F S E F S เนี่ยก็จะเป็น file system ซึ่งข้อดีของเขาเนี่ย E F S ก็คือเขาสามารถที่จะขยายได้เรื่อยๆครับ แล้วก็สามารถแชร์ใช้ได้ สามารถเข้าใช้งานพร้อมๆกันได้ ดังนั้นก็เลยเลือกที่จะใช้ E F S ในการเก็บข้อมูลที่เป็น C S V ที่เราดึงมาจาก Database ครับ ส่วน Dynamo นะครับ จะเป็นฐานข้อมูลที่ใช้เก็บข้อมูลแบบ Key Value ครับ ก็ยกตัวอย่างข้อมูลที่เก็บบน DynamoDB นะครับ ก็จะเป็นพวก Schema หรือว่า log ที่เกิดขึ้นจากการทำงานต่างๆของระบบครับ Demo นะครับ ก็จะเป็นการโชว์เกี่ยวกับว่า Backend Terraform เนี่ยทำงานยังไงครับ แล้วก็การสร้าง Infrastructure ต่างๆ การ deploy Front End Backend เวอร์ชันใหม่ครับ แล้วก็จะพาไป test drive ตัวโปรเจกต์ครับ ทาง Backend เนี่ยครับ ก็จะเป็น Django REST Framework นะครับ อันนี้คือหน้าตาตัวอย่างของ REST Framework ที่มีมาให้นะครับ ทีนี้ในส่วนของการ deploy นะครับ การ deploy เนี่ย เราก็จะทำการสร้าง image ของ image ของ containerized app นะครับ แบ่งเป็น สอง ส่วนก็คือส่วนที่เป็นแอป กับส่วนที่เป็น Nginx แล้วก็ทำการ push ขึ้นสิ่งที่เรียกว่า Elastic Container Registry ครับ ก็เราก็จะสร้าง registry เนี่ยเผื่อไว้ก่อน สอง อันก็คือ Django App กับ Nginx ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการสร้าง image ครับ ก็หลังจากนี้ใช่ไหมก็จะเป็นการ build image ครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง docker build แล้วก็สร้างแท็กขึ้นมาเป็น Django app แล้วก็ latest ครับ ทีนี้พอเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำการ push ขึ้นไปยังบน repository ครับ แล้วเราก็จะทำแบบเดียวกันกับตัว Nginx ด้วยนะครับ ครับ หลังจากที่เราทำการ push ตัว Nginx กับตัวแอปขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับ ก็นี่ครับ ล่าสุดก็ได้มีการ push ขึ้นไปแล้ว ก็จะมีการอัปเดตแท็กใหม่ แล้วก็ untag อันเก่าออกอัตโนมัติครับ ก็หลังจากนี้พอเราได้ E C R แล้วครับ เราก็จะกลับมาสู่ขั้นตอนในการที่เราใช้ Terraform เนี่ยในการสร้าง Infrastructure ครั้งแรกครับ ปกติเนี่ยเวลาเราจะ apply หรือว่าสร้างเนี่ย เราจะใช้เป็น Terraform apply ใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเราจะ clean up project เราเนี่ย เราก็จะใช้เป็น Terraform destroy แล้วก็เราสามารถใช้ Terraform plan ได้ครับ เพื่อดูว่าเราจะสร้างพวก resource ขึ้นมายังไงบ้าง ก็อันนี้เดี๋ยวจะมั่วไปนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแค่การ plan เฉยๆครับ ก็มันก็จะเป็นการตรวจสอบว่าสิ่งที่เราแก้ไขหรือว่าสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เขาจะสร้างอะไรขึ้นมาบ้าง หรือว่าถ้ามีของเก่าอยู่แล้วเนี่ย ของเก่าที่เรามีเนี่ยอ่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ก็เห็นไหมครับ ก็จะมีบอกว่า T to add T to change T to destroy แล้วก็จะมีบอกมาประมาณนี้ครับ โอเคครับ สมมุติว่าเราทำการ Terraform apply ไปแล้ว แล้วก็จะสร้างทุกอย่างขึ้นมาใช่ไหมที่เป็น back end ซึ่งหลังจากที่เราสร้าง back end เนี่ย เราจำเป็นจะต้องทำการ secure shell เข้าไปยังตัว back end นะครับ ซึ่งเราก็จะเข้าผ่านทาง Bastion host ก็นี่คือ Bastion host นะครับ ก็เราก็จะทำการ Secure Shell ผ่านตัว Agent นะครับ แล้วก็หลังจากนี้เราจะต้องทำการ migrate ข้อมูล ส่วนที่ไม่ได้ทำ S S H ให้ดูเพราะว่าตอนนี้ Open S S H ในตัว Ubuntu มีปัญหาอยู่ครับนั้นตอนนี้แล้วก็ยังแก้ไม่ได้ ก็เลยเดี๋ยวเปิดในส่วนของภาคผนวกให้ดูครับ แล้วก็แล้วก็จะเข้าไปในตัว E C S เอ้ย อี ซี ทู ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็จะทำการรันคำสั่ง docker ps เพื่อดูว่า Django app อะ run อยู่ container I D อะไร แล้วเราก็จะมา execute คำสั่งที่ชื่อว่า python make manage py make migration ขึ้นมาครับ แล้วก็เราก็จะใส่โมเดลที่เรามีเช่น user admin อะไรพวกนี้ พวก source พวก dest เราก็จะทำการ migrate ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งการ migrate เนี่ยจะเป็นการอ่าเป็นการ initial ตัว database ครับ แล้วก็จะเป็นการดึงโมเดลเนี่ยมาสร้างเป็น schema ให้กับ database ที่เราจะใช้เก็บข้อมูลครับ ครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะมา test drive กันต่อนะครับ ก็เนื่องจากตอนนี้มีปัญหากับ front end เนาะตอน deploy ครับ เนื่องจากอ่า header มัน malform ก็เลยใช้ไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็เลยอ่าใช้เป็น front end ที่เป็นจากบน local แทนครับ ก็จะทำการล็อกอินนะครับ พอล็อกอินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมี source มี destination มี pipeline มี transform เราก็จะเริ่มทำการสร้าง source ก่อนครับ โดยเราจะใส่ข้อมูลดังนี้ครับ ครับก็หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราได้ใช้ซอสที่อยู่บน Amazon จริง ๆ นะครับ ก็จะมีปุ่มให้แก้แล้วก็ปุ่มลบครับแต่ตอนนี้ก็จะผ่านไปก่อน ความจริงมันแก้ได้ โอเค ครับ ก็ต่อมาเป็น destination นะครับ ก็จะกรอกข้อมูลเหมือนกันเลย ครับ แล้วก็จะสร้าง destination ไว้ในนี้นะครับ ทีนี้เราก็ได้ทั้ง source แล้วก็ dest แล้วครับ ต่อมาเราจะทำการสร้าง pipeline โดยเราจะเลือก pipeline เราก็สร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาหน้า transform ครับ ก็สังเกตคือหน้า transform เรายังไม่มีอะไร เราจำเป็นต้องสร้าง transform ก่อนครับ โดยเราต้องเลือก pipeline อ่ะเราก็เลือก demo pipeline ซึ่งพอมี demo pipeline นะครับ เขาก็จะพยดึงตัวข้อมูลของ source กับ dest ออกมาครับเขาบอกว่า dest เนี่ย connection success ก็คือเชื่อมต่อได้ แล้วก็ source เนี่ย ก็บอกว่า เออ มันไม่มีคอลัมน์ครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ครับ ก็จะมีdelay นิดนึงครับ ตอนนี้ก็คือเราก็สามารถจะดึง source ใน pipeline ออกมาได้แล้วใช่ไหมครับ ก็เราก็จะทำการเลือกว่าเราจะใช้คอลัมน์ไหนมั่ง ก็เราก็จะเลือกสี่คอลัมน์นี้ครับ แล้วก็เลือก พี เค แล้วก็จะตั้งเป็น contact ไอ ดี เนี่ยเป็น พี เค แล้วก็ใส่แท็กไปครับ เป็น ครับ ก็เราก็กด create transform ทีนี้เราก็กลับมาหน้า transform ครับ แล้วก็สามารถดูได้ว่ามีschema ไหนบ้างที่เราเลือกไว้ครับ แล้วก็เราจะทำการกด execute พอเรากด execute นะครับ ระบบก็จะทำการดูว่าอ่าเรามีตารางเรามี table ของ source แล้วก็ dest หรือยัง ก็ต้องรอสักครู่ครับ เขาก็บอกว่า destination table is available do you want to execute นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มี table ครับ เขาก็จะบอกว่าเนี่ย you ต้อง execute ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ โอเคก็เดี๋ยวกด execute เพื่อที่จะดึงข้อมูลครับ ครับ ก็จากที่เห็นนะครับก็คือเราจะมีการส่งกลับข้อมูลออกมาเป็น เราใช้เวลา export data กี่วิ เราใช้ import กี่วิ แล้วก็เราใช้เวลาในการอัปโหลดทั้งหมดกี่วิครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองสร้างอ่า เราจะลองแก้ source กับ dest เป็นอีกตารางหนึ่งครับ ก็คือเป็น เราก็ได้ source กับ destination ใหม่แล้ว pipeline เราใช้อันเดิมได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำ transform มันใหม่กัน ก็เดี๋ยวรอสักพักจนกว่าเขาจะโหลดออกมาครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็คือมีซอสขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเลือกอตัว company ไอ ดี กับ company name ครับปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็จะเลือก พี เค เป็น company ไอ ดี แล้วก็ใส่แท็กไป แล้วเราก็กด create transform ครับ ทีนี้พอเราได้ pipeline อันใหม่มาแล้วก็คือตัวที่เป็น company ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการ execute พอเรา execute เนี่ยเขาก็จะเช็คว่าเรามี table ไหมครับ ก็เดี๋ยวเราจะดูกันว่าจะติดไหมครับเขาก็บอกว่า destination table not available เราก็จะต้องเลือกว่าเราจะสร้างไหม สมมติถ้าเราไม่สร้าง table ครับ เราก็จะกลับมาหน้านี้แล้วก็จะไม่มีการ execute ครับเดี๋ยวเราลองใหม่ครับ ลองกด yes นะครับ ครับ ทีนี้ก็คือเราก็สร้างเรียบร้อยแล้วครับ create table success ทีนี้เราก็กด อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูใน pgadmin ก่อนครับ ก็มาดู des ตอนแรก des เนี่ยจะไม่มีอ่า table ที่ชื่อว่า companies ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราลอง refresh ตอนนี้ก็คือมี company ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรามา count row นะครับ ก็คือตอนนี้มี row ศูนย์ row ครับ แล้วเราก็จะมาลอง execute กันครับ ว่าเราจะส่งผ่านไปได้กี่ row ครับก็ transform ออกมา execute ได้แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาเท่านี้ แล้วก็มีไซส์เท่านี้ครับ ดังนั้นถ้าเราไปดูใน destination ตรง companies เนี่ยจำเป็นจะต้องมี หกหมื่นสองพันห้าร้อย row ใช่ไหมครับ เราก็มารันคำสั่งนี้ใหม่ ก็ควรจะได้ออกมาครับ ก็ได้มาทั้งหมด หกหมื่นสองพันห้าร้อย row นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรารันคำสั่งนี้อีกรอบครับ ดังนั้นเราจะต้องได้เพิ่มไปอีก หกหมื่นสองพันห้าร้อย row นะครับ เดี๋ยวเราลองกด query อีกรอบหนึ่งครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน row ก็คือตอนนี้ก็คือ back end ก็ที่เป็น เอ ดับเบิลยู เอส ก็ทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในส่วนของ demo ก็จะจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ เนื่องด้วยในการพัฒนาโครงงานนั้นมีการเลือกใช้เทคโนโลยีเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความซับซ้อนของการทำงานและขนาดของโครงงาน รวมถึงระยะเวลาในการศึกษาการใช้งานและการแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้น เนื่องจากเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ส่งผลให้ภายในขั้นตอนการออกแบบนั้นมีการออกแบบกระบวนการและตรรกะต่างๆ ที่สามารถทำงานได้กับระบบขนาดใหญ่และมีความซับซ้อน แต่ขั้นตอนการพัฒนานั้นไม่สามารถทำได้จริง เนื่องจากขนาดและความซับซ้อนของระบบ และภายใต้การออกแบบระบบผิดพลาดส่งผลให้ไม่สามารถครอบคลุมความต้องการของผู้ใช้ได้ทั้งหมดค่ะ
ครับ ในส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นการพูดถึงข้อเสนอแนะครับ ก็ในส่วนของข้อเสนอแนะเนี่ยเราจะต้องมีการ วิเคราะห์ตัวระบบมากขึ้นครับ เพื่อให้สามารถตอบสนองกับความต้องการของผู้ใช้งานจริงได้ แล้วก็ควรศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ทำการออกแบบแนวทางในการแก้ปัญหานั้นๆด้วย user user center design ครับ โดยในการออกแบบเนี่ยเราควรคำนึงถึงการนำมาใช้งานจริงด้วย แล้วก็ในการพัฒนาเนี่ยผู้พัฒนาควรออกแบบโดยคำนึงถึงปัญหาเชิงเทคนิคที่อาจเกิดขึ้นครับ แล้วก็แนวทางเบื้องต้นในการแก้ไขปัญหา ก็จะมีหัวข้อต่างๆ ดังนี้ครับ ข้อแรกก็คือ requirement and constraint ครับ คือเราต้องมีการเก็บรวบรวมความต้องการ แล้วก็ออกแบบระบบจากผู้ใช้งานจริง แล้วก็ศึกษาผลิตภัณฑ์ที่มีความใกล้เคียงเหมือนกันหรือเกี่ยวข้องเนี่ย เพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย แล้วก็นำเอาข้อดีข้อเสียเนี่ยมาปรับปรุงเราตัวระบบในอนาคตครับ ต่อมาก็คือการเพิ่มฟีเจอร์ การเพิ่มฟีเจอร์เนี่ยก็อาจจะเป็นการเพิ่มการทำงานของระบบในส่วนของ Schema Conversion Tool เราอาจจะเพิ่มการรองรับหรือว่าการ support ตัว Database ที่มากขึ้น นอกจากตัว Postgres อาจจะเป็น อ่า MongoDB หรือว่าอาจจะเป็น MySQL ครับ หรือว่าเราอาจจะเพิ่มเป็น Drag and Drop Interface ซึ่งใด ๆ เหล่านี้ก็จะเป็นการช่วยขยายขอบเขตการทำงาน แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการทำงานมากขึ้นครับ ต่อมาก็คือส่วนของการปรับปรุงการทำงานของระบบนะครับ ก็คือเราจำเป็นจะต้องพัฒนา logic แล้วก็กระบวนการทำงานของระบบใหม่ครับ เช่น การปรับปรุงวิธีการย้ายข้อมูลจากต้นทางไปปลายทาง ซึ่งจากเดิมเนี่ย ตอนนี้เป็นการ dump ไฟล์ผ่านวิวแล้วก็มีการเก็บเข้าเก็บฐานข้อมูลจากต้นทางเนี่ยไปปลายทางผ่านอินเทอร์เน็ตครับ ต่อมาก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบครับ ก็คือเช่น เราใช้ Database ปัจจุบันเป็น Postgres ครับ ซึ่งเจ้า Postgres เนี่ยจะมีการทำงานเป็น Relational ดังนั้นเราสามารถที่จะย้ายไป Database ที่มีความเหมาะสมมากกว่า เช่น DocumentDB ครับ ซึ่งเขาสามารถรองรับทั้ง Key Value แล้วก็ตัว Relational ได้เหมือนกัน แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเหมาะกับการเก็บข้อมูลแบบ semi structural มากกว่าครับ แล้วก็เราควรจะเพิ่มพวก queuing system เข้ามาเพื่อที่จะสามารถรองรับการทำงานที่เป็น concurrency หรือว่ารองรับการ rollback ในกรณีที่เกิดข้อผิดพลาดในการทำงานขึ้นมาครับในส่วนสุดท้ายก็คือเป็นการเพิ่มความปลอดภัยของระบบครับ เนื่องจากระบบในโครงงานเนี่ยมีการส่งข้อมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ เป็น Internet Traverse แล้วก็อยู่ใน Public Cloud แล้วก็ในส่วนของ Database ที่สร้างขึ้นเนี่ย แล้วก็ในส่วนของ Database ที่มีการย้ายข้อมูลนะครับ ยังจำเป็นจะต้องมี Internet Traverse อยู่ ดังนั้นเราอาจจะต้องมีการปรับหรือว่านำหลักการ encryption in transit หรือว่า encryption at rest เนี่ยมาใช้ในทุกส่วนที่มีอยู่ในระบบครับ ก็พอ สอง ตัวเนี้ยเรามาเรียกรวมกันได้ว่าเป็นการ encryption แบบ end to end ครับ แล้วก็อาจจะมีการใช้ key rotation ระหว่างตัว database ที่เราใช้หรือว่า key rotation ในตัวของ โทเค็นของฝั่ง back end กับ front end ที่คุยกันครับ ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ